คนิคปิดการขายได้ตั้งแต่หน้าเฟซ ถ้าใครรู้สิ่งนี้นะคะ พี่หญิงบอกเลยว่าเงินเข้าแบบสบายๆค่ะ คนขายของเก่งเท่ากับคนปิดการขายเก่ง ใครที่ขายของออนไลน์อยู่นะคะ ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะคะ ถ้าคุณทำตามสิ่งนี้ พี่หญิงการันตีเลยว่าลูกค้าทักมาแล้วขอเลขบัญชีคุณ โดยที่ไม่ต้องไปตอบ inbox อธิบายอะไรเยอะแยะมากมาย คนที่ปิดการขายเก่ง เขาจะปิดการขายตั้งแต่หน้า Facebook คือข้อหนึ่งค่ะ ตัวเราเองเนี่ยต้องชัดเจน ตัวคุณขายอะไรคุณต้องกิน คุณต้องอินกับสินค้าที่คุณขาย ความชัดเจนคือการออกมารีวิวว่าคุณได้ผลลัพธ์อะไรจากสินค้าที่คุณทาน จากสินค้าที่คุณใช้ คุณได้ผลลัพธ์ยังไงจากสินค้านั้นของคุณ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ คุณขายแบบไม่ชัดเจน โพสต์แบบคนไม่รู้ว่าคุณน่ะขายอะไร โพสต์ไปเลยค่ะ กินแล้วช่วยอะไร สินค้าคุณเหมาะกับใคร สินค้าคุณนะคะ กินแล้วได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง เขาดูโพสต์เรา เขาถึงสนใจแล้วทักเรามา เขาสนใจสินค้าเราพร้อมโอนเงิน ขายคือขายชัดๆค่ะ โชว์ความขายดีก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยมีคนทักเข้ามาเยอะ คนมาจองสินค้าคุณเยอะ คุณก็เอารูปนี้ไปโพสต์ไว้ที่หน้า Facebook คุณขายแล้วมันเปลี่ยนชีวิตของคุณยังไง คนไม่คิดเลยว่าเขาจะมาขายดีไหม เขาเข้ามาแล้วเขาจะขายได้ไหม เพราะว่าเขาเห็นเราอ่ะขายดี แล้วไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวที่ขายดี คนในแบรนด์ของเราคนอื่นๆเขาก็ขายดีด้วย เราทำให้คนที่มาส่องอะค่ะสนใจ สนใจอย่างเดียวไม่พอสนใจมากจนอยากสั่งซื้อกับเรา อยากให้คนทักมา อยากให้คนซื้อสินค้าตั้งแต่เห็นหน้า Facebook ของเรา หน้าเฟซของเราไม่ชัดเจน คุณต้องไปตอบคำถามใน inbox เยอะ คุณต้องชัดเจน ขายก็ต้องขายชัดเจน เขาเห็นสินค้าของเราดี ของเราคนสั่งเยอะ ดูสิขายแล้วเปลี่ยนชีวิต ดูสิขายดีจริงๆ สร้างคนจริง ต้องทำให้คนมั่นใจโคตรๆ หน้าเฟซคุณชัด คนก็ทักมาแล้วพร้อมโอนเงินค่ะ ข้อที่สองนะคะ อย่าไปรู้สึกผิด เวลาปิดการขาย คนเข้ามาเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนไม่กล้าอัพ สมมุติลูกค้าสั่งห้ากล่อง เขาต้องการห้า อย่าคิดไปเอง อย่าคิดแทนลูกค้า อย่าไปคิดว่าถ้าเรานำเสนอเพิ่มขึ้น เท่ากับการยัดเยียด ลูกค้ารอให้เราเสนอสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เราเสนอไปแล้วลูกค้าจะรับหรือไม่รับ มันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้า ถ้าลูกค้ารับเราก็ได้ขายของเพิ่มขึ้น ถ้าลูกค้าไม่รับเราก็เสมอตัว สาม ค่ะ รีวิวลูกค้ามีมากเท่าไหร่ ลงให้หมดยิ่งมากยิ่งดี เพราะเราขายของให้คนที่เขาไม่ได้รู้จักเรา เขามั่นใจมากขึ้น เมื่อเขาเห็นว่ามีคนที่ซื้อก่อนหน้าเขา ซื้อไปกินแล้วมีผลลัพธ์ ซื้อไปใช้แล้วมีผลลัพธ์ แล้วที่สำคัญของของคุณขายดี ของขายดีเท่ากับของดี ใครที่อยากปิดการขายลูกค้าตั้งแต่หน้าเฟซ ลองเอา สาม ข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วพี่หญิงเชื่อว่าคุณจะไม่เหนื่อยในการไปอธิบายต่อใน inbox และปิดการขายไม่ได้ ฝึกปิดการขายให้ได้ตั้งแต่หน้าเฟซของคุณเลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ